สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ได้พาคณะสื่อมวลชนจากศูนย์กลางลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ บรรยากาศเป็นอย่างไร ติดตามรับชมครับ โครงการพัฒนาสัมพันธ์สื่อมวลชนครั้งที่ สาม โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ได้พาคณะสื่อมวลชนทั้งสื่อโทรทัศน์ วิทยุ และสื่อหนังสือพิมพ์จากศูนย์กลาง ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ทั้งทหาร ตำรวจ และฝ่ายพลเรือน โดยคณะสื่อมวลชนได้เข้ารับฟังการบรรยายสรุปการปฏิบัติงานจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าครับ นอกจากนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ได้จัดแบ่งคณะสื่อมวลชนออกเป็นสี่กลุ่ม เพื่อเดินทางติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ยะลา นราธิวาส และฟังบรรยายสรุปการปฏิบัติงานของศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ และศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
พี่น้องสื่อมวลชนเขาสนใจในประเด็นสำคัญอยู่สี่เรื่อง เรื่องแรกนะครับก็คือในเรื่อง การปฏิรูปกฎหมายของภาครัฐนะว่าปัจจุบันนี้มีความคืบหน้าอย่างไร ในประเด็นที่สองก็คือเขาต้องการที่จะดูในเรื่องการช่วยเหลือเยียวยานะครับ ทั้งผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โดยตรง หรือว่าในส่วนของผู้ก่อเหตุรุนแรงนะครับที่เราต้องช่วยเหลือเยียวยาด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของสบตที่จะเข้ามาดูแลประเด็นประเด็นที่สามนะครับก็คือในเรื่อง แนวความคิดในการใช้กำลังฐานพรานนะครับด้วยปัจจุบันทางกองทัพบกเองมีแนวความคิดที่จะนำกำลังฐานพรานเข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่ ทดแทนกำลังจากกองทัพภาคต่างๆซึ่งมีความจำเป็นจะต้องถอนกำลังออกไปดูแลพื้นที่รับผิดชอบของตนเอง และเรื่องสุดท้ายที่เขาอยากจะรู้ก็คือในเรื่องเกี่ยวกับ วิถีชีวิตของ ทหารตำรวจและหน่วยงานด้านความมั่นคงที่นำที่ที่เข้ามาแก้ปัญหาในพื้นที่นะครับเราได้มีการจัดให้สื่อมวลชนได้มีโอกาสสัมผัสใกล้ชิด